รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนบ้านทุ่งไพรจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม การเรียนการสอนแบบออนไลน์ของโรงเรียนบ้านห้วยหานจังหวัดนครศรีธรรมราชสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสาม การนิเทศและเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง โพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าของโรงเรียนบ้านลวงเหนือจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง และในช่วงของครูดีศรีสปทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูสุรัชนีเวียงนนท์คุณครูโรงเรียนหนองแวงบึงงามจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามกับตอนที่มีชื่อว่าสนุกกับเกมหนูเก่งได้ รวมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป